โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกนชินเอาเดี๋ยวไม่ใช่ โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Warships กันทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับ Thai Replay Warships ใน EP นี้เนี่ยอาจจะพิเศษนิดหนึ่งนะเพราะเราจะมีการพูดถึงเรื่องของการอัพ skill ของเรือลำนั้นรวมถึงการใส่ส่วนยกระดับด้วยว่าแบบใส่แบบนี้อัพ skill แบบนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของอะไรนั่นเองแต่ผมต้องขอบอกก่อนนะว่านี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางแล้วก็การอัพ skill ของแต่ละคนนะมันไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีอะไรถูกเอาเป็นว่ามันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละบุคคลเลยโอเคและเทคนิคในวันนี้เนี่ยก็ส่งมาโดยคุณเต้นะเป็นเรือประจันบาน tier 10ของทางอเมริกาก็คือเรือ Montana เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของส่วนยกระดับเขาก่อนดีกว่า โอเคอย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะก็จะเป็นในส่วนของช่องแรกแล้วก็ช่องที่5ที่รู้สึกจะแตกต่างไปจากท่านอื่นๆแล้วก็แตกต่างไปจากผมด้วยนี่แหละ ช่องแรกที่คุณเต้ใส่เนี่ยก็จะเป็นควบคุมความเสียหาย1นะทุกคนเนี่ยสามารถหาได้ในคลังแสงโดยการแลกถ่านนั่นเองส่วนเสริมชิ้นนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะช่วยในเรื่องของเวลาใช้งานยุทธปัจจัยเนี่ยเพิ่มขึ้น 40% นั่นหมายความว่าเวลาเราถูกเผาและเรากดดับไฟไปเนี่ยเรือเราจะเป็นอมตะไปประมาณ 43 วินาทีเลยอันนี้คือในกรณีที่แบบโดนลุมเผาอยู่นะ ส่วนช่องที่5ชิ้นนี้เนี่ยหรือก็คือกล่องควบคุมความเสียหายชั้นยอดนะสามารถหาได้ในคลังแสงเช่นกันโดยที่เราจะต้องจ่ายค่า Research Point หรือว่าค่ารีสายวิจัยนั่นแหละเป็นจำนวน 19,200 เลยความสามารถของส่วนเสริมชิ้นนี้เนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยช่วยในเรื่องของการปรับหางเสือซ่อมเฟืองเลี้ยวแล้วก็เวลาดับไฟ-10อุดรอยรั่วอีก 10% แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใส่พลางไปนั่นแหละ ส่วน skill ผู้การเนี่ยโอ้โหมี 21 point เลยนะคุณเต้ก็จะไม่ได้อัพตาม mark เหลืองสักเท่าไหร่เลยแถวแรกที่เห็นเลยก็จะมีสับเปลี่ยนกระสุนแล้วก็ซ่อมแซมฉุกเฉินนะคือต้องเข้าใจว่าเรือ Montana เนี่ยเป็นเรือที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะและลูก HE ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ดูแย่เลยจำนวนลูกปืนเยอะด้วยโอกาสติดไฟก็ดีเพราะงั้นที่เห็นอัพแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่สับเปลี่ยนกระสุนบ่อยนั่นเองนะแถว2อัพหันป้อมปืนข้ามไปแถว3มีเลือดสูบฉีดดับไฟไวแล้วก็ซ่อมแซมรุ่นปรับปรุงนะ skill นี้เนี่ยนอกจากจะ heal ได้ไวแล้วเนี่ยยัง heal ได้แรงด้วยเพราะงั้นใครสนใจเนี่ยก็ไปอัพตามได้นะส่วนแถว4ก็มีซ่อมแซมฉุกเฉินแล้วก็อัพพลางนะก็เรียกได้ว่าใช้ผู้การ 21 แต้มจนครบเลยโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปรับชม replay กันเลยครับ โอเคฮะ ในเกมแรกเนี่ยคุณเต้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าจุดปะทะอัลฟานะ เป็น tier 10กันแล้วดูจากรูปเกมแล้วเนี่ย เป็น clan war นั่นเอง ไม่ค่อยจะมีใครส่ง replay แบบ clan war มาให้ชมเลยนะ เพราะปกติก็จะเป็นแบบโหมด random ธรรมดาอาจจะมีเล่น rank บ้างอะไรแบบเนี้ย โอเคมา ในเกมนี้เนี่ยประจันบานก็มีกันข้างละ2ลำนะลาดตระเวนมี2แล้วก็พิฆาตมี3ลำ ฝั่งเขาก็จะมีเรดาร์เป็นพวกเปโตรพาลอฟมอสควาเดมอยมา3ลำเลย ฝั่งโกเต้นี่มีลำเดียวก็จะเป็นเปโตรพาลอฟแค่นั้นเอง เกิดทางฝั่งทิศเหนือนะ แล้วก็ชิงจุด cap point กัน3จุด จุด A จุด B แล้วก็จุด C นั่นเอง เอาจริงๆโหมดกองทัพหรือว่า clan war เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ จะเรียกได้ว่าไม่ได้เล่นเลยต่างหาก เป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นด้วยแหละ ขนาดเล่น rank ผมยังไม่ค่อยจะเล่นเลย โอเค เรือพิฆาตฝั่งคุณเต้เหมือนจะเทกำลังไปทางจุด C นะ ส่วนพวกลาดตระเวนน่าจะไป A กัน คือรูปแบบสไตล์การเล่นของกองทัพหรือว่า clan war เนี่ย มันก็จะมี แบบแผนหรือแบบอะไรที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นใน random อ่ะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะว่าเรือพิฆาตฝั่งนู้นเนี่ยเขาเป็นฟูเมอร์แค่ลำเดียว แล้วเขาส่งลาดตระเวนมา4ลำเลย เกมก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะ ยังไม่ได้มีการ spot หรือว่าเข้า cap อะไรกัน อาจจะต้องหาตำแหน่ง จุดวิ่งเข้าอะไรแบบเนี้ย ถ้าพูดถึง clan war เนี่ย เท่าที่ผมจำได้ในสมัยก่อนเนี่ย มันจะต้องเป็นเฉพาะคนใน clan เดียวกันหรือเปล่า ถึงจะสามารถลง clan war หรือว่า battle กันได้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลย สามารถเอาคนจาก clan อื่นเข้ามาร่วมรบได้ด้วย แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดคนไม่มี clan เนี่ยจะสามารถทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะ เพราะงั้นถ้าใครรู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกัน มีการติ๊กกันเต็มแผนที่เลย เหมือนจะส่งสัญญาณในส่วนของเรื่อง spot radio หรือเปล่าว่าอยู่ประมาณตรงนี้แล้วนะ อะไรแบบนี้ เราเจอแล้วครับลำแรกนะ แต่หายไปละเป็น OAO นะ เดี๋ยวต้องรอ เรือพิฆาตไป spot นิดนึง แต่ถึง spot ตัวนี้ก็ยังยิงใครไม่ได้ แล้วก็ฝั่งทางโน้นมีคนเข้า cap B แล้ว ลาดตระเวนที่มาทางนี้นี่เป็นเปโตรพาลอสแล้วก็เดมอยกัน2ลำ เรียกได้ว่าเรดาร์มาคู่เลย แต่ไม่น่ามีปัญหาไอ้พวกคลิปเบอร์แมวเกาอะไรพวกเนี้ยเขาคงจะไม่ได้สนใจพางหรอกเปิดเรดาร์มาก็คงจะยิงไกลๆสแปมไปนี่แหละ และลำแรกที่คุณเต้เล็งเป็นเดบอยนะอุ่นแล้วกำลังเปิดข้างอยู่ด้วยเลย ต้องมีเจ็บแล้วล่ะแบบนี้เนี่ย โอเคโอ้โหแล้วเปิดมาเริ่มแรกโดนไป2ฟิตเลยนะ 29,700 ไปเลย ยังไม่ทันไรเดมอยจะไปก่อนชาวบ้านเขาแล้ว ไม่รู้ว่าเขาโผล่มาทำไมกว้างขนาดนี้นะ แต่เหมือนคนเต้จะปิดงานต้องเอาให้จมครับแบบเนี้ย ระหว่างที่เพื่อนสปอร์ตอยู่ด้วย เล็งดักนิดหนึ่งแล้วจัดไปชุดหนึ่งครับ มีพวกเปโตรพลอฟยิงมาด้วยนะ โอเคแล้วเรียบร้อยฮะได้มา1คิวเลยนะ เกมเพิ่งเริ่มไปยังไม่ทันจะถึง4นาทีเลย เล่นน้อยคอยนานเหมือนผมไม่แหละ <laughs> ฝ่ายเล่นน้อยคอยนาน จนช่องแชทแบบตั้งฉายาให้อะ แล้วตรงนี้มีเปโตรพลอฟจอดยิงนิ่มๆเลยนะเอาคุณเต้ก็จัดนะฮะแต่มันยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย ว่าเขาเดินหน้าด้วย แล้วได้มา4นัดครับ 5,400 นะ กระสุนทะลุหมดเลย4นัดที่ได้มาเนี่ย แล้วก็สวยงามครับตอนนี้ทีมก็แคปได้2จุดนะแต่ทางนี้ต้องรีบปิดเกมนิดหนึ่งว่าทางนู้นอาจจะอยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากว่าเจอเรือพิฆาตไล่อะไรแบบเนี้ย เขาต้องเล่นเกมเดฟอยู่แล้ว แล้วตรงนี้โอไอโอกำลังเลี้ยวเปิดข้างด้วยไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่านะ ได้มา 17,000 แล้วเหมือนจะพยายามดันแต่ผมว่าไม่น่า work พวกเรือพิฆาตแก๊งทางนี้นี่คือเยอะเลย แน่นอนว่าทางนี้เนี่ยเรือประจันบานคุณเต้จะต้องรับ damage เยอะนะไม่ว่าจะเป็นพวก มอสควาเปโตรพาลอฟอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เวโอ เพราะงั้น skill ที่เขา up มาเนี่ยก็คือต้องอึดในเรื่องของไฟนะแต่ว่าไม่ได้อึดในเรื่องของโดน AP นั่นเอง และชุดเมื่อกี้ได้มาอีก 16,000 นะ ถ้าจมโอไอโอได้นี่ก็ ไม่น่าจะมีอะไรที่น่ากลัวแล้ว เพราะว่าพวกมอสควาเปโตรพาลอฟก็ ไม่น่าจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้แล้วนะ แล้วตอร์ปิโดที่สาดไปเนี่ยโดนไหมนะ ไม่น่าโดนแล้วนะไม่โดนแล้วล่ะโอเคคุณเต้โหลดเสร็จแล้วว่าไงจัดไปชุดหนึ่งครับ แต่ว่าเขาเลี้ยวกำลังเลี้ยวออกนะ ได้มา2นัด 5,800 แล้วฝั่งทางนู้นเนี่ยเขาแคปกันเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเรือพิฆาตเนี่ยจะต้องอยู่ทางนู้นเลย แต่ดีที่เรือพิฆาตฝั่งคุณเต้นี่เริ่มวิ่งกลับไปช่วยแล้วนะ โอไฮโอเหมือนพยายามเหยียบ cap ไว้อยู่ด้วย กะว่าจะกดดันให้แต้มแบบไหลหรือเปล่า ก็ถ้าจมแก๊งนั้นเขาจมฟูเมอร์กันได้ก็ น่าจะการันตี <laughs> น่าจะการันตีตั้งแต่ต้นเกมเลย โอเคคุณเต้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะหันมายิงโอไฮโอเนี่ยก่อนเลย มีเปโตรพาลอฟมาเผาอีกแล้ว ขยันเผาจริงๆแหม กดฮิวขึ้นมาก่อนครับชุดหนึ่งแล้วก็จัดไปชุดหนึ่งนะ แม่แต่ว่าชุดนี้เนี่ย <laughs> อ่านขาดไปหน่อยว่าเขาจะเดินหน้าแต่เขาถอยหลังนะ จุดฟรีที่ค้ำนี่มี Montana แล้วก็เปโตรพาลอฟที่ก็ อยู่ในมุมที่ดีด้วย สองลำนั้นก็ยิงไม่ได้ที่ยิงได้มีแค่เป็นมอสควาลำเดียวเท่านั้น คุณเต้เปลี่ยนมาเป็น HE แล้วนะ โอเคโอ้แล้วได้ติดไฟมาด้วย เอาจริงๆมันติดไฟดีนะ Montana เนี่ยแล้วก็กระสุน ความเร็วของลำกล้องเนี่ย HE กับ AP เขาแตกต่างกันด้วย HE นี่วิ่งดีเลย แต่ว่า AP นี่อาจจะวิ่งช้าหน่อย มันก็แล้วแต่สไตล์คนเล็งแล้วกัน โอเคแล้วเขาดับเรียบร้อยคุณเต้ซ้ำไปเลยครับ จัดไปอีก2ป้อมหลังนะ แล้วได้ติดไฟด้วย ก็กว่าเขาจะมีดับเนี่ยก็อีกสักพักหนึ่งเลย สกอร์ตอนนี้เนี่ยสูสีกันนะห่างกันไม่มากแต่ว่าจุด cap เนี่ย ถูกยื้อถูก cap ไปเยอะเลย อาจจะต้องพยายามดันนะแต่ก็ต้องดูมาว่าใครเนี่ยพลาดก่อน มีเป็นตัวพลอบยิง HE มาแต่ก็ไม่ได้เจ็บนะเข้าเกาะไปหมดเลยเมื่อกี้ จะเห็นได้ว่า โอไฮโอเนี่ยน่าจะอัพ skill เดียวกันเลยเพราะเขาดูดับไฟไวเหมือนกันด้วย เพื่อนๆทางนู้นก็ยัง cap ไม่ได้นะ แต่เวลายังมีอยู่เวลายังมี มาตรงนี้นี่มอสควาโอ้โหแล้วเปิดด้านข้างแบบนี้แล้วเขาเกียร์ถอยอยู่ด้วยคือถ้าเปิดด้านข้างให้นู้นก็โดนไปตัวพลอบ แต่มาอยู่ทางนี้เนี่ยคุณเต้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วฮะโหลดลูก AP รอเรียบร้อยแล้ว แล้วเล็งกราบงามๆแบบนี้เลย โอเคแล้วเรียบร้อยโอ้โหจมไป <laughs> เลยทีเดียว มอง damage ไม่ทันนะว่าเมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสะสม damage ไป 160,000 แล้วนะ กับอีก2 kill รายต่อไปเนี่ยจะเป็นใครเอ่ย แต่เป็นผมเนี่ยผมเล็งเปโตรพาลอฟนะคุณเต้ โอเคแล้วเหมือนคุณเต้มาเล็งเปโตรพาลอฟครับแล้วจอดงามๆแบบนี้ด้วยนะ โดนไหม โอ้โหได้มา 26,000 ฮะ ยิงฟรีเป็นว่าเล่นเลยนะ พลาดนะมอสควาพลาดแล้วก็เปโตรพาลอฟก็โอ้โหวิ่งมา มุมแบบนี้เนี่ย เหมือนจะพยายามถอยกันแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา คุณเต้น่าจะเล็งเปโตรพาลอฟเนี่ยละก่อนชาวบ้านเขาเลย จัดไปอีกชุดหนึ่งครับ หวังว่าให้มันลงใต้ป้อมสองแบบงามๆนะ แต่นั่นแหละฮะ ด้วยความที่เป็นเปโตรพาลอฟและเขาหันหน้าให้เมื่อไหร่นี่ก็ เริ่มยิงยากขึ้นมาแล้ว แล้วเพื่อนทางโน้นเนี่ยก็เริ่มวิ่งไล่เก็บฟูเมอร์กัน โอไอโอจมมิโนทอร์ไปได้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสมอลแลนด์ฝั่งคุณเต้ก็จมตามไปอีกลำหนึ่ง แต่ที่แน่เปโตรพาลอฟลำนี้นี่คือไม่รู้ว่าจะหันหน้าให้ใครนะหันให้คุณเต้นี่ก็โดนเปโตรพาลอฟฝั่งคุณเต้นี่ยิงจมได้เหมือนกัน โอเคแล้วเรียบร้อยฮะได้มาอีก1 kill นะ มาตอนนี้นายเหลือแค่เรากับนายและโอไอโอ เหลือแค่เรากับนายแล้ว แต่เลือดคุณเต้ก็ไม่ได้เลือดเหลือเยอะนะแต่ว่าก็ยังมีฮิวมาอีก2ครั้งนั่นเอง แล้วเขาเปิดข้างโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่นึกว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ใน clan battle นะ อ้าวแล้วไม่เข้าห้องนิรภัยด้วยแต่ว่าก็ได้ damage มาหนักเหมือนกัน อีกชุดหนึ่งนี่คือจมแน่นอนนะ ถ้าเป็นตัวพลอปไม่ลาด บางทีก็อาจจะกดเลี้ยวหนักเกินไปหรือเปล่า ลืมความหน่วงของพวงมาลัยเรืออะไรแบบเนี้ย โอเคแล้วน่าจะเรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาฮะได้มาอีก1 kill ตอนนี้ damage มา 240,000 แล้วนะ เพื่อนแก๊งทางนู้นก็ cap กันเรียบร้อยแล้วก็ไล่ล่าฟูเมอร์กับเรืออีกลำหนึ่งนี่เป็นมอนทาน่าซึ่งก็ไม่น่าจะยากแล้ว เพราะสองลำนั้นก็น่าจะก่อกวนยิงสแปมแหละ เรียกได้ว่าการันตีชนะแน่นอนแล้ว <laughs> ชนะแน่นอนแล้ว เอามีเพื่อนยิงหยอกมานิดนึง นี่ถ้ามันยิงเจ็บได้เหมือนสมัยก่อนนี่คงจะมีเครื่องกัน เราฝั่งถนน ฟูเมอร์เขาจมคลิเบอร์ไปแล้ว แล้วมอนทาน่าเขาก็ไม่ได้เลือดเหลือเยอะนะ ก็เหลือพอๆกันกับคุณเต้เลยนี่แหละ อีกอย่างฝั่งคุณเต้นี่โอเอโอก็ยังอยู่ด้วย เท่าที่ผมคาดการณ์นะคือฟูเมอร์จะต้องวิ่งเข้าไป cap A แล้วก็พยายามเก็บโอเอโอแน่นอน <laughs> แน่นอนเลย ระหว่างว่างๆแบบนี้เนี่ยคุณเต้ก็ฮิวไปก่อนนะครับ เป็นฮิวล็อตชุดสุดท้ายแล้วนะ แล้วเขาเข้า cap A จริงๆด้วย คือถ้าฝั่งเขาจะ กลับมาให้ได้เปรียบเนี่ยก็ต้องจมโอโอแล้วก็ ให้ Montana จม แมวเก่าให้ได้ เอาจริงๆถ้าประมาทเนี่ยเกมก็พลิกได้นะ พลิกได้เลย ว่าฟูเมอร์เลือดเขาก็ยังเต็มอยู่ถ้า cap เฟดฆ่าโอโอได้ วิ่งกลับมาช่วย Montana จมแมวเกาแล้วก็หันมาจัดการ คุณเต้กับเปโตรพาลอแบบเนี้ยก็มีสิทธิ์เหมือนกัน แล้วคุณเต้เปิดเครื่องบินน้ำแล้วจัดไปเลยครับ โดนไหม เห็นเครื่องบินน้ำทีไรนี่ ผมเลยไม่อยากไม่ชอบเลย ไม่ชอบใช้อ่ะ โอเคแล้วก็ไม่โดนนะ รอโหลดใหม่นะครับ ตอนนี้โอโอต้องหนีแล้วต้องเอาลูกเรือมาใช้ไม้พายช่วยกันแจวแล้วล่ะ ว่าฟูเมอร์นี่ไล่ปล่อยโตเลย โอโอนี่ก็อยู่ clan เดียวกันกับผมนะ เห็นชื่อ clan แบบนี้แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะทุกคน ผมไม่ได้เป็นหัว clan คุณเต้สับมาเป็น HE แล้วก็ยิง Montana ไปนะ มีการติ๊กกันว่าฟูเมอร์อาจจะมาตรงนี้นะ เพราะงั้นเนี่ยเปโตรพาลออาจจะต้องเตรียมเปิดเรดาร์หากันนิดหนึ่ง โอเคแล้วชุดสองก็ไม่โดนคุณเต้น่าจะไม่ถนัด <laughs> ไม่ถนัดเครื่องบินน้ำเหมือนผมแน่เลย ฟูเมอร์เขาคงไม่ไปวิ่งไล่โอโอแล้วล่ะ อาจจะกลับมา cap C แล้วตอนนี้ เพราะว่าไล่ไปก็คงจะเสียเวลาเปล่าๆ แล้วตอนนี้ยังไม่มีใคร spot เจอ Montana นะ อาจจะต้องรอให้แมวเกาเนี่ยไป spot ดูนิดหนึ่ง อาจจะมีความเสี่ยงไปเจอกันกับฟูเมอร์ด้วย มีการติ๊กกันตรงนั้นแสดงว่าโอเคเขาเข้ามา cap เรียบร้อยแล้วนะ เดาผิดแต่หัวให้ผมอ่ะ แต่คนที่จะหาฟูเมอร์เจอนี่เป็นไปโตพลอบความหวังเดียวของหมู่บ้านเลย แล้วมีการเปิดใช้เรดาร์แล้วเจอแล้วครับ คุณเต้รอโหลดให้ดีอีกนิดนึงนะ โอเคแล้วโอ้โหเลือดยังเยอะอยู่เลย <laughs> เลือดเยอะมาก โอเคจัดไปชุดหนึ่งครับ แต่ก็หมดแล้วนะเรดาร์ของเปโตรพาลอฟน่ะ มันแป๊บเดียวอ่ะเอาแล้วโดนด้วยนะประเด็น มีฝาดต่อมาแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าเพื่อนก็เปิดไฮโดรไว้ให้อยู่ด้วย ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องช่วยกันลุมสกรรม Montana ลำนี้ให้จมก่อน การันตีชนะแล้ว โอเคเราจัดไปชุดหนึ่งครับ โอ้ยปืนพัง อันเนี้ยคืออีกหนึ่งข้อเสียที่อัพ skill แบบเนี้ย แน่นอนว่าเราอึดไฟก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทน AP นะ โอกาสที่ปืนจะพังเนี่ย ก็จะมีเยอะกว่านั่นเอง ถ้าหนักกว่านั้นก็คือหมดสภาพการใช้งานไปเลย แล้วตอนนี้โหลดเสร็จเรียบร้อยแต่ เขากำลังเปิดข้างนะยังไม่ได้ยิง มีการกดสับเปลี่ยนกระสุนเป็น AP นะ แต่ว่าเมื่อกี้กดไวไปหน่อยเพราะว่าลูกยังโหลดกันไม่ครบทุกกระบอกเลย ทำให้ skill สับเปลี่ยนกระสุนเมื่อกี้เนี่ยไม่ทำงานเลยนะ คือมันจะสับเปลี่ยนกระสุนไวขึ้นก็ต่อเมื่อปืนทุกกระบอกเนี่ยโหลดครบ 100% แล้ว ถ้ามีป้อมใดป้อมหนึ่งโหลดอยู่แล้วไปกดเปลี่ยนเนี่ยก็คือมันจะกลับไปเป็นโหลดมาตรฐานปกติเลย แล้วตรงนี้เนี่ยเหมือนจะไปตัวพลอบต้อง สละชีพแล้วแหละ <laughs> ต้องสละชีพแล้ว โอเคแล้วคุณเต้โหลดเสร็จหันมาดูทางนู้นนะว่าตอร์ปิโดมาหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ ไปตัวพลอบบอกพร้อมชาร์จแล้วแบบเนี้ย ไม่เสียสละที่ชัยชนะไม่เกิดแน่นอน Montana ฝั่งเขารู้ตัวแล้วว่าจะถูกชนหันมายิงคุณเต้แต่ก็ถูกบล็อกไปได้นะ ว่าพี่แกเล่นยิงใส่เกราะมุมแบบนั้นเลย อะไรวะเนี่ย โอเคแล้วเรียบร้อยแล้วจบเกมไปครับ โอเคฮะในเกมนี้เนี่ยคุณเต้ก็ได้รับชัยชนะมานะชื่อในเกมเฟอร์เนียจากแคนามอก ได้เงินมาใช้ 1,125,000 ค่าประสบการณ์ 28,260 EXP อิสระอีก 36,445 เลยนะ ทำความเสียหายไป 260,934 ยิงเข้าเป้า 114 นัดหมดสภาพ 4 นะจมเรือไป 4 ลำเกือบได้คาเค้นละเกิดไฟไหม้4จุดยิงเข้าห้องนิรภัย 6 แล้วก็ป้องกันฐานไป 21 ปืนลองยิงเข้าเป้าอีก 52 ก็ต้องขอขอบคุณคุณเต้ด้วยนะครับที่ส่ง replay แล้วก็เทคนิคแนวทางการอัพรวมถึงส่วนเสริมมาให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ลองเอาไปปรับแต่งแล้วก็ใช้ดูนะก็แน่นอนว่าถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนมี replay สนุกๆมีแนวทางเจ๋งๆอยากจะเอาออกมาแชร์เอาออกมาโชว์ก็สามารถส่งมาได้ทางอีเมลใต้ description นี้เลยครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบยังไงเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ